ใหญ่
ขึ้นมายัง
ใหญ่
ใหญ่แล้วอะขาวอะ
ใหญ่
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นู่นทางแก้วไปนู่นไปนู่นไปนู่น
ใหญ่จริง
ไปนู่นเลยไปนู่นเลย
วิ่งขึ้น
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
รออะไรอ่ะเนี่ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไซโลอีกแล้วไซโล ระวังหัวโอ้ย ระวังโอ้ย ระวังระวัง
แล้วทำไมไม่เอาคันนี้ขึ้นก่อนล่ะ
โอ้ยระวังเหยียบตีนเหยียบไว้ตีนเหยียบไว้โอ้ยเดี๋ยวขันตก
ถ้าไม่ตกมีเชือกอยู่มีเชือกอยู่
จับเอาเออเข้าแล้วเข้าแล้ว
ปลาอะไรอ่ะ
หมุนเฉยๆใช่ไหม
ปลาอะไรอ่ะ
เออ
สร้อยอ่ะ
อีโซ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 ใหญ่
อ๋อ
อีกแล้วครับ
โอ้ยโอ้ย มะขามมะขามไปแล้ว มะขาม
โอ้ยมาแต่ทางไหน
เปียก
นู่นนู่นนู่นของผมน่ะโคโลโคโลโคโลไปน่ะ
มันต้องเขย่าก่อนเขย่าก่อนเก็บ
ฮะ
เขย่าก่อนเก็บ
น้ำมันจะเลอะหน้าใช่ไหม
ผมเลิกไปแล้วอ่ะ
เออ เรามีหน้าที่อะไรรู้อยู่
รับสมัครผิดหน้าที่แล้ววันนี้ตายแล้ว
ไม่ตกแล้วไม่ตกแล้ว
เนี่ย
นี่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 ปลาสากปลาสากท้ายเรือนี่
ดูดิ ใหญ่เว้ยพวกมันเล่นกันหมดแล้ว
เออ
เดี๋ยวนะจัดการให้แป๊บนึง
มีไข่ด้วย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวเจียร์คันนี้จะจัดการให้ไอตัวกัดขาดอ่ะ
เอ อ
ไหน
ดูดิ
โอ้ยโอ้
ตัวใหญ่อยู่นะ
ไม่ธรรมดาเลย
เออมันกัดขาดูเหลือแต่หัวนะ
นั่นนี่
กินเป็นด้วยนะไอ้สาก
โอ้ยกิน
โดนอีกแล้วเหรอ
โดนโดนโดน
เมื่อกี้เหรอ
เรื่อยๆจ้าเรื่อยๆเลย
ปล่อยมันโอ้ปล่อยมันปล่อยมัน
เรื่อยๆครับคำราตรีนี้อยากอะไร
โอ้แล้ว
ตัวนี้ตัวใหญ่ไป
ปล่อยมันเลยไอ้โซ่นู่นโดนไอโออีกแล้วนน
ฮะ
ไอโอโดนแล้วนน
โอ้โดนแล้ววะเอาไปดูข้างหลังก่อนเอานี่ปกก่อนนะ
เอาเดี๋ยว
โอ้ยข้างหลังวิ่งเว้ย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ
สายเราเล็กเราไม่ต้องรีบ
เอออ่า ขอความช่วยเหลือสวิงอีกแล้วเนี่ยไม่รู้มันยังไม่เห็นปลาเลย ขอความช่วยเหลือสวิงนะครับ
ต้องสร้างครับท่าน
อ่าโอ้โห โอ้ยครับน้องลีโออีกแล้วครับท่าน เออ ใจเย็น โอ้แล้ว ค่อยๆใจเย็นสายหน้าเรามันมันมันเล็กอะ
โอ้ ค่อยเลี้ยงมัน
ฮะสายหน้าเล็กอะฮะ
สี่ปอนด์ เลี้ยง
สิบสี่ปอนด์
สิบสี่ปอนด์เล็ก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 โอ้ย เล็กอยู่เล็กอยู่นี่แหละมัน เวลาเรามันเจอตัวใหญ่แล้วมัน เราไม่กล้างัดไง
อะไรโอ้เล่นมาเรื่อย
เออเดี๋ยวมันก็เบา
ๆไปเรื่อยๆดู
อืม ทีใครทีมันเนาะ เอาแล้วเว้ยดีโอเว้ย นั่งปั่นด้วยนั่งบนโต๊ะด้วย ปลาผมลงน้ำยัง
ลงแล้วครับ
เอาตัวของโอนี่เกี่ยวปลาสาก นะ เอาปลาใหญ่แลกปลาใหญ่อะ
ไปมันลูกไปมัน
โอ้โหไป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 
ไป ไปไปอย่างเดียว
ไปไปโอ
ไปมันไปมันลูก้ไปมัน
ย โอ้ย โอ้ยไป
ไปอย่างเดียว
มีน้ำหนักไว้
นี่
อ้าวมือสวิง
อีกแล้วครับผมนี่ วันนี้ทำงานรอบลำนะครับวันนี้ไม่ได้หยุดไม่หย่อนเลยโอ้เมื่อยหมดแล้วเนี่ย
เออ เอออ่ะลุ้น มือสวิงก็มือสวิง
มีความสุขแค่ตักปลาก็มีความสุขแล้ว ไม่ต้องทำอะไรหรอกวันนี้ครับ
เอาเอาเอา
นี่รอรอดูตัวนี้ครับไม่รู้อะไรครับยังไม่เห็น แต่คันอาจจะเล็กนิดนึงแต่ว่าเฉียบ
เออ อืมลีโอสักอย่าง
ลองดูครับ นี่ครับ
ลีโอสักอย่าง มาคราวนี้เป็นหนุ่มแล้ว
ตกปลาตั้งแต่ป สี่ นี่จนโตเป็นหนุ่มแล้ว
เออ
ลองดูครับตัวนี้ไม่รู้ว่าตัวอะไร
เมื่อก่อนมาหำนิดเดียวครับ เดี๋ยวนี้ยาวเท่าแขนแล้ว
ตอนนี้ทำใหญ่กว่าพ่ออีก
มายังมายังมาแล้วโอ้ยอมยอมปอโซ่ใหญ่เว้ย
มาแล้วครับโอ้ยยอมแล้วมันยอม
ปลาทีเดียว
ยอมมีไซอยู่
โอ้
นี
ย
่
ว้าว
ว้าวว้าวว้าว
ปลาทีเดียว
นี่ครับสายเอ็นนิดเดียวเอง เดี๋ยวให้ดูตัวปลานะ
ปลา
เอาตัวนี้ไหมจาน
เท่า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 
ดูสีกันเลย
คอกเดียวคอกเดียว
กัดมือนะ
มันจะกัดมือแล้ว
เออจับใต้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 ทอยมันจับใต้ทอยมันจับใต้ทอย
นี่ไงนะนี่ครับสายเอ็นครับนิดเดียวเอง
ปลาทีเดียว นู่นเจ้าของป่า
ดูครับ ปลาใหญ่ก็หน้าผมอีก อยากไม่อยากเห็นหน้าผมหรอกเห็นบ่อยแล้วทริปนี้
เออ นู่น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 
เอาเอาเห็นแต่ปลาพอละ
ให้เห็นให้เห็นเจ้าของป่า
นี่ไง
เขาคนคนป่านี้ แจ๋ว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 
โอ้สุดยอดทริปนี้สุดยอดครับมาแบบอือ
ไป ไป อืม
รอตั้งหลายเดือน กว่าจะมาเจอตรงทริปนี้ได้
เออ ไป
นี่แหละสมใจอยากสมใจรอต้องมาที่ไต๋ชิตอย่างเดียวครับ
ไป
จัดไป
โอ้ย
ตัวใหญ่
ทอดกรอบๆสดน้ำตัวนี้
อีกแล้วครับท่าน
ไป ปลาทีโต
เห็นไหมครับ
อืม
นี่ยังไม่ถึงกี่โมงเลยเนี่ย สามทุ่มเองนะเนี่ยโอ้ย
โอ้ย
เจ้าเพิ่งสามทุ่มเอง
อะไรนี่
อะไรนี่ มันคืออะไรนี่
ไป
โอเคแล้วครับ
ดองเลยดีกว่าไหมปลามันหนา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินชมกันยาวๆนะครับ
อืม
นี่แค่
เริ่มต้น
ต้นต้น
อ่า
นี่ครับดูปลาครับดูปลาไซครับ
ไป บ่าวเหิน บ่าวเหินขาดอีกแล้วบ่าวเหิน
บ่าวเฮิร์นขาดช่วงนี้
<laughs> เจอรุ่นนี้
ผูเบ็ดกันละวินครับปลาดูครับปลาไซ
โอ้
ไม่ธรรมดาครับ
งามงามงาม
สุดยอดนี่ครับคนตกก็ได้
อ้าว ว่า ว่ายังไงครับหัวหน้าใหญ่ไปอีกแล้ว
ผูกเบ็ดครับ
<laughs> ผูกเบ็ดเอา
เดี๋ยวขอเอาปลาแช่ก่อนนะครับ
ไปไปไป เอาเอาลงถังแล้วไปเท
โดนมันเมี่ยนเอานิ้วแล้วเมื่อกี้
ไป
ไหน
ตามกันยาวๆครับตามกันยาวๆโอ้มัดเบ็ดหน้าดู
อันนี้จะเป็นลายสากนะครับ
ปลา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  ไอ้สวิงเราอยู่ไหนสวิงเอามายัง ฮะ สวิงมายัง
สวนขึ้นมา
อืมอืม
นี่แหละข้อเสียมันข้อเสียมันเราไม่รู้เรื่องตรงนี้แหละ
กดอยู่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  อืม
ก็ไม่เป็นไร
กดอยู่กดอยู่
ดีดีดีกว่ามัน
จะบอกนะว่ามูเล่
ไม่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 
มูเล่มันจะดึงแนวไหน
ไม่ใช่โมเล่มันกดอยู่
ปลาเลย
ไอ้นั่นแหละรุ่นนั้นแหละรุ่นไซโลนะมั้งน่ะ ปะน้ำหนักกันปะ
อะไร
อยู่สามโล
ตามลงบก
มาแล้วตะกัวขึ้นมาแล้ว
เอาตัวใครน่ะ
คว้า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 
ไหนของใคร
ไหนป่า
คว้านู่นตัวล่างนู่นคว้ามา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 
ดึงแรงนะ
ไหนอ่ะ
ตัวล่าง
ไหนอ่ะ
คว้ามาคว้ามาคว้ามา
ไหนอ่ะ
มือสาวแล้วต่ำนี่ อ่าเอามาทิ่มต่ำเอามาทิ่มต่ำ
มันติดคันนี้ไหมเนี่ย
ไม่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 เบี่ยงออกมาก่อน
ไม่ไม่ติด
เบี่ยงออกมาก่อน
เอาฝั่งนู้นมีไหมได้ไหม
ไม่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 ติดห้องน้ำเบี่ยงมานี่ทิ้งง่ายที่สุดแล้ว เบี่ยงมาเบี่ยงมา เบี่ยงออกมา
อู้ประสากใหญ่อยู่อุ้ย ท้องเหมือนอินซีเลย
เบี่ยง โอ้ย
ทำเบ็ด
เอาเอาคันเบ็ดคว่ำไปนู่นโอ้เอาไปเสียบท้ายลูก
ไม่โอ้ไม่ให้พ่อ
เออเอาไปนู่นเออไปท้ายมันจะได้ไม่เกะกะแค่นั้นแหละรอดไป ระวังเข้าท้อง
เบ็ดใคร
โอ้ลงไปข้างล่าง ทั้งแก้วเอาออกไป ช่างมันไม่ต้องไปสนใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยกอกเกี่ยวอยู่ไหนมัน
แค่นั้นเอง ไปโอเคเอาขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
เฮ้ยมันดึงทำไมดึงแรงจังวะ
เอาดูเอาขาวเอาขาวจะสะบัด
อุ้ย
โอเคภาษา
เบ็ดอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เอาเขียว
กับดัก อะไรเนี่ยใหญ่กว่าอยู่มั้ง
อืมอืม
หรือเท่ากัน
อะไรกันนี่
นี่แหละมั้งที่มันล่อ
โอ้อย่าไปจับมันมัน
ขาดขาดอ่ะเนาะ
เฮ้ยมีใหญ่กว่านี้มีใหญ่กว่านี้โอ้โอ้ระวังระวังลูกระวัง
ตายนะ โอ้อย่าไปจับมัน
ระวังระวังเดี๋ยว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 
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อะไรประสาท ไอ้ไอ้ตัวป่วน
ตะกัวเราไปไหนนะ
ใหญ่นะเนี่ย
ตัวป่วนขาดนะ
ไม่ไอโอมันดึงกินวางลงไหนก็ไม่
กับโลกับโล
โอ้เอาตะกั่วไว้ไหนลูก
เอาจะป่วย
เอาใส่เหยื่อก่อนใส่เหยื่อก่อนไป
ไปหาเหยื่อ
เอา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 ไม้ผมก่อน ปล่อยเลยปล่อย เอาเอาเอาคันนี้มาโอ้ เออเออเออหนูเอามาเสียบฝั่งนี้ก่อนลูก เออมาข้างหลังก่อนมาข้างหลังก่อน ให้เขาอัดปลาตรงนั้นก่อน
ไหนเดี๋ยวผมถ่ายให้ไหน
ไม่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 
โอ้ย
ผมอยู่เบื้องหลังนี่ว่าคันของผมก็ช่างอะให้หัวหน้าเขาไป
มาพ่อสวัสดีมา
มานี่เบี่ยงมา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 เบี่ยงซ้ายออกซ้ายออกซ้ายออกมานี่ออกมานี่ออกมาที่ต่ำครับออกมาที่ต่ำนี่
ซ้ายซี่
ออกมานี่เอาเบี่ยงมาลอดมาเรามาฝั่งนี้มาพันช่างมัน มันแถไปแถมาเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก แถไปมาเบี่ยงมาลงมาข้างล่างนี่ ลงมาข้างล่างนี่เห็นตัวยัง
เอ๊ะ คันนี้เก็บได้ไหมเนี่ยดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เห็นไหมยัง
เอาตะกัวก่อนไหม
มันลอยไปนู่นเลยเหรอ
เดี๋ยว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 
ไม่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 ปล่อยไปปล่อยไปเรื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พันลุงตุงนางเลยวะ
ๆอย่าไปสนใจมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวปลดมาด้วยอันนี้
นู่นปะอย่าดึงดิ
ดี เอาอีกแล้ว เออ
จานแก้วเจอแต่หมึกว่ะ
ไอไอไอ้นี่เลยปะเอาไอ้นี่เลยปะ
ฮะ
เนี่ยตอนมันพ่นพ่นนี่
เอางั้นเลยเหรอ
แบบไอ้นี่เลยอ่ะไม่ไม่ไม่เอาออกมาจับคอดิกำคอ
อันนี้ก็
นี่
กำเออกำคอ
เออก็เดี๋ยว
นั่นน่ะคอคอเออนั่นแหละล็อกไว้
จะใช้ก็ใส่ ไปทางใดได้กันไปทาง
เออ จับหนวดทีนี้จับหนวดจับหนวด
เลี้ยงทางใดได้กันไปทางนั้นนะ
หนวดยาวมัน
อันนี้ป่ะเนี่ย
เออจับหนวดยาวโอเคไม่ไหวแล้ว
พี่เส้น
กล้องไม่ไหวแล้ว
ก็ไม่ไหวแล้ว
กล้องไม่ไหวแล้วเยี่ยวเหนียวแล้วเนี่ยปวดฉี่เอาอย่างนี้แหละโอเค
โอเคเยี่ยม
นี่ครับผลงานเรา ของวันนี้ครับผลงานตั้งแต่เมื่อคืน
สี่คน
นะครับแล้วก็เข้ามากันนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานกัน
หนึ่ง
นะครับก็มีปลานี่ครับ
สอง
ปลาจานปลาเก๋านะครับ
สามสี่
ตัวใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ งานรวมของเรา
ฮะ
นะครับ ไม่ได้หลับได้นอนครับสนุกสนานกันไป ทีมงานของเราเหมือนเดิม <laughs> ยังไหว <laughs> อืม ว่าไงพ่อใหญ่
อืมตอนนี้เราเดี๋ยวจัดของก่อนกลับแล้ว
เออ น้องเบบี้มา
กินปลาหมึกอ่ะ
น้องเบบี้มา
ฮะ
น้องเบบี้เข้ามา
มันหนาวแล้วพอมันมามันหนาวมันดิ้นเลย
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูป ทีมงานนะครับ
โอ้
อ่ะ
ก่อไฟดีกว่ามั้ง
สนุกสนานกันครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ
เก็บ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 เอาเดี๋ยวนี้
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บกัน โอ้ยพอใส่แล้วนี่
ฮะ
พอใส่แล้ว
ไม่พอ
ฮะ
ไม่พอ
เหรอ
ก็ห่อผ้านี่ไป
ปลาใหญ่
เหรอเอาไปเลยห่อไปเลยอายเขา
ปลาใหญ่ลงไปก่อนเลยนะปลาน้อยเอาใส่ลัง้
โอ เพราะว่าเอาไออีขาวมาด้วยนะ รอบหน้าอย่าลืมอีขาวเรานะ
อืม
อีขาว อีลอกลอกตัวปีปีเนี่ยร้องทีเสียงหลงยกไม่ไหวเดี๋ยวหลังเสีย
เอาเสียนะ
เออ
เลี้ยงก่อนพ่ออย่าพึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่หมดหรอก
มันไม่หมดมันต้องเลี้ยงให้มันดีๆจะให้มันได้เยอะๆสุดหน่อย
ไม่หมดยังไงก็ไม่หมด
เพราะมันต้องใส่ลังสีขาวด้วย
อืม เออไม่หมดอืม ไอ้สีแดงมันอะไรอ่ะ อืมไม่หมดหรอก เอานุ่นแยกปลาเก๋าไปใส่นุ่นก็ได้มั้งฮะ
ปลาเล็กปลาน้อยแหละ
เออ
ทางบอกว่าอะไร
นี่ปลาเก๋าใส่นี่อ่ะ
คนชราทางบอกว่า
ไม่หมดหรอก ไม่หลับไม่นอนโอ้โห
ขำแรง
เป็นไงอ่ะ
ขำ
เดี๋ยวเรามาคัดปลาเก๋ากัน เอาปลาเก๋าใส่ลังนี่ ปลาเก๋าเราไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับมันโตไม่ทัน อืมโอ้โห ปลาเก๋าอะไรมีลิ้น
อืม
ปลาเก๋าอะไรมีลิ้น
พวกเขามีพิษ
<laughs> แพงด้วยนะ
เหม็นมากเลยตรงนี้
นั่นเลยปลาใหญ่เขาก็ลง อืมอันนี้ก็
เป็นไงหอบหอบหอบวะไม่หมดหรอมั้ง ไม่หมด โอ้ยเละเทะโอ้ย เอาเต็มเต็ม
ชอกกระชอกกระชอกกระชอกมาหน่อย
อืม
แน่นๆเออ
เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เอ้ยเหลือจ้ะ